รวมพลทีมคนร่านจ้า อุ้ยทีมเราร่านนะครับประกอบไปด้วยคีรานไวโอรานวีรานทารานแล้วก็เซฟีรานค่ะ เราจะมาร่านผู้ชายกันนะคะโอ้ย <laughs> ฟังดูไม่ดีเลย มาค่ะฉันจะมาดูกันว่ารอบนี้ใครจะเป็นเจ้าแห่งความร่านนี่เนี่ยว่าไงคะผัวกษัตริย์ ผัวกษัตริย์อุ้ยผัวกษัตริย์มากับผัวนักวิ่งแก ผัวกษัตริย์มากับผัวนักวิ่งก่อนนะฮะอย่าเพิ่งเข้ามานะคะ แจ๊ะ แจ๊ะโอเค โอ้ย เก็บเลือดทำไม
On my way.
อ้าวผัวค้างคาวก็มาผัวมาเต็มเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจะมาดูคนด้านเหรอคะอุ้ยบ้านคนด้านยังไม่ต้อนรับค่ะออกไป
This'll make it easier for me.
นี่ไงนั่นผัวนักวิ่งก็อยู่ วิ่งเก่งอ๋อผัวกษัตริย์ดันแล้วไอ้บอกรักผัวบอกค้างคาวใส่ผัว ไงครับผัวกษัตริย์ว่าไงคะ ตีคีบก่อน นี่นะไม่โดนไม่โดนไม่โดนปลาเข็ม ไปค่ะทาร่าน ไปเล่นบน อะไรคะเนี่ยตรงนี้อะไรกัน นี่เดี๋ยวบอกรักผัวกษัตริย์ก่อนปล่อยค้างคาวใส่ผัวตีปกติตีปกติ สวยท่าเดินตีนะตีนะตีโอ้อีนี่นี่นะอุ้ยอุ้ยอุ้ยฟันฉันใหญ่เลยยี่ อีผัวนักดาบอีผัวนักฟันอุ้ย
Should be fun.
ไหนดูอู้ทำอะไรกันตรงเนี้ย
Sure.
ทำอะไรกันคะทำอะไรกันคะว้ายว้ายว้ายช่วยด้วยโอ้ยโอ้ยฉันโดนลมสกรรมฉันโดนลมกินโต๊ะจีน
You have been defeated.
โอ้มาค่ะเกิดใหม่ค่ะอีหอยเมื่อกี้ผัวได้ผัวเยอะไปหน่อยอีหอยโดนสหบาทาจากผัว ไปก่อน ไม่ได้นะคะอย่ามาตีฉันนี่เนี่ยบอกรักผัวปล่อยค้างคาวใส่ผัว
Enemy has been defeated.
อุ๊บอุ๊บอุ๊บนี่ไม่ได้ตีค่ะปล่อยค้างคาวใส่ผัวก่อนไงครับผัวนักวิ่งผัวนักวิ่ง ผัวนักวิ่งไปไหนละ เห็นนักวิ่งอยู่แถวนี้ไปไหนละ ผัวนักวิ่งอยู่ไหมคะยูฮูโอ้อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางนั่นผัวนักวิ่งผัวนักวิ่ง ผัวนักวิ่งไหมคะ ผัวนักวิ่งเจ้าไหมคะบอกรักผัวปล่อยมดไปกัดผัวผัวตุยเลย เฮ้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  ทนความรักฉันไม่ได้เลยสิ นี่นี่นี่อีเมียน้อยนี่แหละอีเมียน้อยนี่แหละ เมียน้อยตุยก่อนค่ะ อย่ามาเทียบฉันนะคะข้าคือเจ้าแม่แห่งความร่านจริงไหมไวโอร่าน ไปก่อน วิ่งไหมฮะโอ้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 หาผัวกษัตริย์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  บอกรักผัวกษัตริย์ปล่อยมดไปกัดผัวปล่อยค้างคาวใส่ผัวอุ้ยทำเด้อ ไปอะเอาไงคะตีเหรอตีตีตีแจ๊ะ ตีแจ๊ะเดียวป้อมแตกเลย
On my way.
อะไรคะเบลด้านตีมังกรตีมังกรอุ้ยอุ้ยอะไรอะอุ้ยผัวนักวิ่งผัวนักวิ่งผัวนักวิ่งบอกรักก่อนปล่อยมดไปกัดก่อนอุ้ยไม่ตุยอะ มดไม่ตุยนะคะมดกัดไม่ตุย เดี๋ยวบูมสติ๊กมาแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้ฉันเล่นเมจฉันบอกบูมสติ๊กมาก่อนนะคะเพราะมันมีลดมานาแล้วมันก็แรงดีอุ้ยอุ้ยอุ้ยเมียน้อยอีเมียน้อย เดี๋ยวนะอู้มาเต็มเลยค่ะถอยกันค่ะเดี๋ยวตุยค่ะ อ้อมเหมือนค่ะ โอ้ยผัวหลวงนี่แน่มาลอดผัวหลวงผัวหลวงคะเจ็บละสิเจ็บละสิผัวหลวงเราไปข้างข้าวเหมือนกันนะ ตามผัวหลวงอู้ผัวหลวงมาอะไรครับผัวหลวง โอ้ยผัวยาซาดิสกับเมียสิคะโอ้ยโอ้ยโอ้ยบอกละผัวเอาดิเอาดิอุ้ย อีเมียน้อยมาคุมใช่ไหมเนี่ยฮะ เก็บเลือดก่อน เดี๋ยวนี่เนี่ยอีเมียน้อยนี่แน่เอามดไปกัดอีเมียน้อย เมียน้อยนะคะริอาจะอยู่ในดงผู้ชายริอาจมากเลยไปค่ะทาราน เอาไงคะทารานเดี๋ยวดักก่อนไหมดักดีกว่ามาเซฟิล่าเรามาดักดีกว่านี่ไงผัวกษัตริย์เอาผัวกษัตริย์เอาผัวกษัตริย์เร็วผัวกษัตริย์จะได้ขึ้นเป็นใหญ่จะได้ขึ้นเป็นใหญ่อุ้ยโอ้โหผัวกษัตริย์อึดมากอึดแล้วคะผัวกษัตริย์อุ้ยสะโอ้ผัวนักวิ่งโอ้ผัวนักวิ่งปั่นละปั่นละปั่นละอุ้ยผัวนักวิ่งผัวนักวิ่ง เดี๋ยวโอ้ผัวเต็มเลยผัวเพียบเลยค่ะไอ้ไอ้อุ้ยอุ้ยผัวเหยียบโดนผัวเหยียบอุ้ยไปก่อนดีค่ะผู้ดาวทำอะไรไม่ได้เลยไปแล้วเด้อเอาวิ่งเด้อโอ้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 ยังไงคะยังไง โอ้ โอ้บอกรักผัวก่อนอุ้ยอุ้ยปล่อยมดไปกัดผัวเอาหอยทำไมมดไปตีกบ มดจะร้ายโอ้อีน้อยมันยิงฉันค่ะ โอ๊บโอ๊บ โอ๊บโอ๊บผัวหลวงมันจะมาตีซ่องว่าไงคะอุ้ยนี่เนี่ยอุ้ยเขียนคิดว่าหอยเมียน้อยมันตีซ่องเลยใหญ่แล้วโอ้ยซ่องจะแตกแล้วไอ้ซ่องแตกแล้วค่ะ นี่เนี่ยบอกรักผัวอุ้ยหือผัวไม่ตุยอะผัววิ่งหนีไปแล้วปะเข็ม โอ้บอกรักกันค่ะโอ้ กษัตริย์ดันกษัตริย์ดันนี่แน่ปล่อยมดไปกัด ไปไหนละอีมีไม่น้อยอีไม่น้อยอุ้ยมีดอนมีดอน นี่แน่ปล่อยหัวใจใจเมียน้อยก่อนโอ้ หัวนักวิ่งว้ายอะไรมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยหัวนักดาบก็มาอุ้ยหัวนักดาบหัวนักดาบ อุ้ยหอย เดี๋ยวบอกรักผัวก่อน ใครอยากโดนบอกรักคะใครอยากโดนบอกรัก บอกรักผัวนักวิ่งมดไปกัดตายค่ะ ต้องโดนมดกัดนะคะ เอามงกุฎก่อนค่ะเพราะเราเป็นควีนแห่งนรกเราจะต้องใส่มงกุฎ อะไรดีคะ มาดักดีกว่าดักก่อนดัก ใครอยู่ไหมนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยผัวหลวงเดี๋ยวบอกรักผัวจะไปไหนปล่อยมดไปกัดผัวนี่นะผัว อุ้ยตายแล้วรุมโทรมผัวเวอร์ ชนีสี่นางรุมโทรมผัวเหล่าบรรดาคนด้านขอบคุณด้วย ขอบคุณทำไมคะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวมาจัดให้ใหญ่ชุดใหญ่ อุ้ยผัวมาผัวมาผัวมา อุ้ยผัวมาเต็มเลย อุ้ยอุ้ยมาหน่อยมาหน่อยเร็วผัวมาหน่อยเร็ว ผัวนักดาบมาละ บอกรักผัวนักดาบปล่อยค้างคาวปล่อยมดไปกัดผัวนักดาบอุ้ย ผัวกษัตริย์ผัวกษัตริย์ตีปกติตีปกติผัวกษัตริย์ขา ผัวกษัตริย์ขา ผัวขา อู้อะไรอ่ะอู้ผัวหลวงมาแล้วค่ะอู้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 เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวผัวใจเย็นค่ะผัวอย่าแก้วกาดค่ะเมียไม่ยุ่งค่ะเมียถอยก่อน เมียจะมาหาผัวนักวิ่ง วาร์ปกลับมาเร็วๆโอ้โอ้โอ้อันนี้เนี่ยผัวนักวิ่งผัวนักวิ่งโอ้
Your team has destroyed a
นี่เลย ไปค่ะไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยทางขวามีโอ้ผัวเต็มเลยทางขวาอ๋อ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 ไอ้โอ้แรงมากผัวนักดาบแรงมากเดี๋ยวนะหลบมุมก่อนอีหอย หามุมก่อนเดี๋ยวตุย ทารันทารันเซฟิลันถอยมาก่อน ผัวนักวิ่งสวัสดีค่ะอุ้ยผัวนักวิ่งกลายร่างเป็นไซโคลนแล้วค่ะ อุ้ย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 โอ้ผัวหลวงกระโดดแล้วค่ะ โอ้โหสโลว์แล้วกัน นี่นะโอ้โหโอ้ยผัวเพียบบอกรักผัวไว้ก่อนผัวเพียบผัวเพียบเลยผัวเพียบเลย โอ้ วิ อะไรคะอะไรคะอะไรคะ นี่บอกรักผัวปล่อยค้างคาวใส่ผัว วู้ ผัวเพียบเลยอุ้ยผัวตีดาบใส่แล้วครับล่าสุดอุ้ยเอาระวังระวัง บอกรักผัววิ่งหนีไปวิ่งอู้คีบ ปล่อยมดไปกัดคีบมันค่ะบอกรักมดก่อนใช่บอกรักมดอีหอยบอกรักคีบ บอกรักมดทำไมงง นี่ทำอะไรกันคะ ทำอะไรกันคะ อุ้ยผลนักดาบทำอะไรอะทำไม ฉันจะตุยละ บอกรักไว้ไปบอกรักนกเฉยเลยไม่เอาอย่ายุ่งกับฉัน โอ้ย แห้งเลย เกิดใหม่ค่ะนี่เอาเกิดเร็วมาอีหอยฉันไม่บอกรักนก ออกเลยดีคะไม่เลยออกเจาะเกาะดีกว่า เจาะเกราะนี่แน่แรงๆไปเลย ซุ่มก่อนซุ่มก่อนอุ้ยอุ้ยบอกรักผัวกษัตริย์ นี่แหละ เอาเขาไงฮะอุ้ยอุ้ยมันตีมังกรกันมาว่ะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยนี่แหละว้ายผัวเพียบผัวเพียบไม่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 ผัวเต็มเลยโอ๊ยฉันไม่อยากมีผัวฉันไม่อยากมีผัววิ่งเลยว้าย อุ้ยอย่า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 นี่เมียน้อยว่าไงคะนี่นะ ลิอานะที่เมียน้อย ก่อนนะคะเดี๋ยวก่อนนะคะกูดาวอยู่ค่ะหามุมก่อนโอเค skill มาแล้ว บอกรักอูปล่อยข้างข้าวอู ผัวไม่ตุยผัวไม่กลับบ้านกลับช่องใช่ไหมก็ผัว นี่นะ บอกรักไปก่อนผัวกษัตริย์แม่ค่ะอูตายซ่องแตกอีกแล้วค่ะซ่องเราแตกอีกซ่องหนึ่งแล้ว โอ้ย นั่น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  ผัวนักวิ่งผัวนักวิ่ง ผัวนักวิ่งไปไหนแล้วอะผัวนักวิ่งสวัสดีค่ะ ผัวนักวิ่งอยู่ไหมคะ ไม่ผัวนักวิ่งวิ่งเร็วจัง ผัวนักวิ่งอยู่ไหมคะ ไม่อยู่แล้ววะเขาไปไหนแล้วอะโถวิ่งเร็วมาก เกาะกลุ่มค่ะมันดันคนร่านเกาะกลุ่มกันไว้มาค่ะเซฟีร่านเราจะไปร่านกันนี่เนี่ยเจอ อะไรมาออกไปว้ายอู้ โห หายเลยค่ะ คนร่านหายเลยค่ะหายไปในพริบตา โอ้นอนกันเกลื่อนกลาดดาษดา ตายแล้ว โอ้ตายเหลือไวโอลันนะคีด้านจะกันบ้านได้ไหมโอ้ไวโอลันโดนดันไวโอลันถอยมาไวโอลันถอยมา เข้าบ้านมาอุ้ยเกือบตุยแล้วล่อน
An enemy has been defeated.
คีรานคีรานกลับมาคีราน บ้านจะแตกแล้วกลับมากันบ้านก่อนเวลานยิงมัน ยิงมัน เวลานระวังนะ อยู่หลังป้อมนะอย่าตายนะถอยมาถอยมาถอยมาเวลานถอยมา โอ้โห ตายแล้วไม่เอาดันป้อมเลย อีผลนักดาบที่เอายันป้อมเลยว่ะ ตายแล้วมันมาตีซ่องเราใหญ่แล้วหยุดอย่าตีซ่องฉัน อีผลนักวิ่งหายไปก่อน อย่าตีซ่องฉันนะโอ๊ยตายแล้วซ่องแตกทำยังไงล่ะฉันไม่มีที่จะมาหากินไปค่ะ บรรดาคนร่านบรรดาคนร่านไปเร็วไปเร็วตีนี่เนี่ยปล่อยมดใส่คลีปก่อนคลีปหน้าร่าน โอ้ยอันนี้มันวงผัวหลวงที่นี่หว่าผัวหลวงที่อยู่แถวนี้แน่ๆเลยนั่นไงนั่นไงนั่นไงบอกรักผัวกษัตริย์ก็อุ้ยอุ้ยอุ้ยผัวกษัตริย์ทำไมไม่หยุดล่ะคะสั่งหยุดไม่หยุดนะคะปล่อยมดไปกัดผัว สมมติลงคีบค่ะ โอ้ยโอ้โอ้โอ้ยเมียน้อยยิงแรงมาก โอ้ยโอ้ยเมียน้อยยิงแรงมากเดี๋ยวก่อนนะคะ โอ้เพื่อนไปโดนยิงแทนหน่อยเร็วอุ้ยเซฟิร่าจะตายเลยค่ะเซฟิร่านโอ้ยผัวกษัตริย์มา ผัวกษัตริย์มาอุ้ยผัวกษัตริย์ตีดาบอีเซฟิร่านถอยจะตายแล้วหล่อนแน่ เดี๋ยวมันกลับเมืองจีนนะคะหล่อน เอาไงดีคะบอกรักบอกรักบอกรักอุ้ยไม่ถึงว่ะอย่าเลยอุ้ย คนมามีคนมา เอาไงดีฉันกลัว กลับบ้านก่อนดีกว่า โอ้ผัวเพียบนี่เดี๋ยวบอกรักผัว แหมตายเพราะความรักเลยนะเนี่ย มีบุญญาธิการว่าไงคะโอ้ผัวกษัตริย์ผัวกษัตริย์หยุดเดี๋ยวนี้ครับผัวกษัตริย์ โอ้ผัวกษัตริย์ดันอุ้ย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 อุบากี้อุบากี้อุบากี้อุ้ยอุ้ยดีให้ไหนนะอุบากี้อู้อุบากี้อุบากี้อุบากี้ หย่อยไม่รู้จะหนีไปทางไหนเลยค่ะล้อมหน้าล้อมหลังสุดฤทธิ์ ตายเน่ตายตายระวังถอยมาก่อนยูไอโออ้าว
Ally has been defeated.
อีทาด้านถอยมา
Bloodbath.
โอ้ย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 หยุด นี่นะปล่อยมันไปกัดกันค่ะโอ้โห นี่นะปล่อยข้างคาวไปกัดค่ะอู้เดี๋ยววงมาอ้าว บอกรักผัวหยุดนะผัวหยุดนะนี่นะปล่อยข้างคาวไปกัดค่ะตี สวยค่ะเลิศอะไรคะอะไรคะโอ้ยนี่กระดันจังโอ้ยป้อมโอ้ยไปซ่องซ่องซ่องของเราซ่องจะแตกแล้วมันมาตีซ่องเราแล้วไปกันซ่องก่อนค่ะกลับบ้านเร็วเดี๋ยวซ่องแตกเดี๋ยวโอ้ยหยุดหยุดหยุดสิหยุดเตะหยุดนี่หายไปกันหยุดโอ้โหโอ้โห โอ้โหซ่องเกือบแตก ซ่องแตกไม่มีแรงทำมาหากินนะคะกระเทยไปค่ะ ทารานเซฟีรานและวีรานวิ่งเด้อไปเร็วไปเร็ว โอ้ยเกือบแตกอีหอยดูจากใน map นะคะบ้านใสมากซ่องใสสะอาดมากผู้ชายมาทำความสะอาดซ่องให้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยขี่ได้มานู่นแล้ว รอด้วยฉันอยากมีซีน หนูอยากมีซีน ขอหนึ่งซีนโอ้ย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 เกือบแล้วค่ะ เกือบแพ้แล้วค่ะ และคนที่ได้รับตำแหน่งสุดยอดแห่งความร่านคือ ขี่ร่านจ้าได้ MVP อย่าเอาไปเลยค่ะฉันได้ที่สองนะเธอ ฉันได้ที่สอง อะไรกันฉันได้ตำแหน่งสูงสุดนะทำไมฉันไม่ได้ตำแหน่งสุด